เลือกรับงานให้สมฐานะทายาทหมื่นล้าน ค่าตัวสายฟ้า-พายุ เดินออกสื่อไม่ถึง 10 ก้าว ฟาดค่าตัว 8 หลักนำร่องลูกแพทริเซีย คุณแม่ชมพู่ อารยาสะดวกแล้วก็เลยพาลูกชายฝาแฝดหมื่นล้าน สายฟ้า-พายุ พร้อมด้วยสามีสุดหล่อ น็อต วิศรุต ออกอีเวนต์พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกันเป็นครั้งแรก พร้อมแจงประเด็นลูกชายรับทรัพย์ 15 ล้าน จากการเป็นพรีเซนเตอร์ผ้าอ้อมเด็ก วันนี้ชมพู่มีสีหน้ากังวลมาก ชมพู่เผยว่าไม่อยากให้ลูกร้อง ก่อนมาหลับไป 3 รอบ ถามว่าได้บอกลูกไหมว่ามาออกงาน ชมพู่ได้ตอบว่า ก็บอกว่าอย่าทำงามหน้านะลูก ตั้งแต่เช้าน้องเป็นยังไงบ้าง ชมพู่ได้ตอบว่า ปกติ เมื่อคืนก็หลับตื่นตามเวลา ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สบาย ชมพู่ได้ตอบว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่สบาย ลูกก็ติดแม่ พี่เลี้ยงก็ติดลูก ยายก็ติดหลาน เป็นกันทั้งบ้าน ตอนนี้ก็ดีขึ้น แต่คนยังไม่หายคือชม เขาหายกันหมดแล้ว วันนี้ผ่านแล้ว งานน่าจะได้เห็นน้องไหม ชมพู่บอกว่าต้องแล้วแต่ความเหมาะสม สินค้าตรงกับไลฟ์สไตล์เราก็ต้องเชื่อ ไม่งั้นคนดูจะเชื่อได้ยังไง วิธีการสื่อสารมันใช่เรา ถามต่ออีกว่าคิดนานไหมกว่าจะเลือกรับ ชมพู่ได้ตอบว่าคุยกันมาสักพัก แต่เรื่องของการถ่ายทำต้องรอเขาโตหน่อย เขาก็โอเค แต่ยังมีข้อจำกัด แล้วค่าตัวจะสูงขนาดไหน ชมพู่ได้ตอบว่าเหมาะสมเหมาะสม ถามว่า 15 ล้านจริงไหม ชมพู่ได้ตอบว่ารู้กันระหว่างเรากับลูกค้าละกัน ถามว่าเงินนี้เก็บให้น้องเลยไหม ชมพู่ได้ตอบว่าตอนแรกแม่กะจะอมนิดนึง แต่ว่าวันที่ถ่ายงานก็ไม่ทรมาน แต่ลูกต้องเอาดอเลยให้เขาหมดละกัน จริงๆก็ควรให้เขาหมด แต่แม่ก็กะอม ถามต่ออีกว่าต้องเก็บไว้เล่าให้เขาฟังว่างานแรกของเขา ชมพู่ได้ตอบว่ายุคนี้เก็บเรื่องราวได้ง่าย มีไฟล์เก็บได้ ก็มีคุณค่าทางจิตใจของเขา ถามว่ามีสินค้าอื่นจองตัวไว้หรือยัง ชมพู่ได้ตอบว่ามีคุยๆบ้าง แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ไม่เยอะมาก ปานกลาง เอากลางๆดีกว่า ดูเขาไปโตกว่านี้ เรื่องแรกคงเป็นเรื่องเรียน ให้โตตามวัย เมื่อถามว่าจะมีอีเวนต์เรื่อยๆไหม ชมพู่ได้ตอบว่าแม่เองยังไม่ออกอีเวนต์เลย มีงานลูกค้าถึงเอาเขาไปดีกว่า ข้อจำกัดเราก็ประมาณนี้มานาน ถ้าไม่ใช่งานลูกค้าก็จะไม่ได้เจอตามอีเวนต์ แม่ประมาณนี้ ลูกก็น่าจะประมาณนี้